โครงการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครูสอนดี โดยการขับเคลื่อนของภาคีต่างๆในจังหวัด ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพเยาวชน หรือสสค และมูลนิธิสดศรีสฤษดิ์วงศ์เพื่อสร้างเครือข่ายครูสอนดี ครูดีในพื้นที่ ให้เกิดชุมชนการเรียนรู้สำหรับครู หรือ Professional Learning Community ซึ่งเรียกชื่อย่อว่า PLC เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียนแนวการปฏิบัติดีๆของครูสอนดี ที่มุ่งพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดกาญจนบุรีเริ่มต้นจากวงเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เครือข่ายครูสอนดี เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อสร้างทีมแกนนำในการขับเคลื่อนเครือข่าย
เราจุดประกายจากอำเภอเลาขวัญซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแล้วมีแผนการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพ การสร้างเครือข่ายเนี่ยต้องสร้างผู้บริหารด้วยถึงจะทำให้หลักความคิดเรื่องของ PLC จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยกระจายตัวไปด้วยความรวดเร็วกระจายตัวไปครอบคลุมในทุกพื้นที่
ภายหลังการจัดวงเสวนา เหล่าครูแกนนำก็ได้นำแนวคิดการพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และแนวคิดเปลี่ยนห้องสอนสู่ห้องเรียนรู้ มาจัดวงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสถานศึกษาของตนเอง รวมถึงการนำไปใช้ในการเรียนการสอนเด็กนักเรียน โดยครูแกนนำแต่ละคนต่างก็เลือกใช้วิธีการจัดวงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนครูในรูปแบบและวิธีการต่างๆกันไปตามบริบทของแต่ละสถานศึกษา
เมื่อกี้ที่ที่เด็ก เด็กได้ present เด็กรุ่นพี่เข้าไป present ให้น้องฟังเงี้ยน้องเขาก็สนใจอยากจะทำของอนุบาลนะนะเขาก็อยากทำส้มตำบ้างแล้วก็บางคนก็เสนออย่างอื่นขึ้นมา ก็เดี๋ยวจะไปเก็บรายละเอียดกัน
ครูนันทนาม่วงแก้ว ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดวงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครูในโรงเรียนบ้านหนองสโหน เรื่องการเรียนการสอนโดยใช้โครงงาน จนกระทั่งทุกวันนี้ ทุกชั้นเรียนได้เริ่มพัฒนาให้นักเรียนจับกลุ่มกันทำโครงงานเล็กๆ ที่ได้ลงมือปฏิบัติและสรุปผลการเรียนรู้ร่วมกัน ตั้งแต่เด็กเล็กๆห้องน้องอนุบาลสอง ทำโครงงานส้มตำ ไปจนถึงพี่ป หก ที่ทดลองทำแชมพูสะเดานำไปใช้กำจัดเหา
จากน้ำสกัดใบสะเดานะคะ สามารถผลิตแชมพูจากน้ำสกัดใบสะเดา
ลองนำเทคนิควิธีการนี้มาใช้ในโรงเรียนของตัวเองนะคะ โดยการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนก่อน และตัวเองก็ทำให้เพื่อนดู และสร้างแรงบันดาลใจพูดคุยกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนนะคะ หลังจากทำกลุ่มเสร็จแล้วนะคะ เริ่มเข้าสู่ห้องเรียนนะคะ สังเกตแต่ละห้องว่าเขาสนใจปัญหาอะไร เด็กอยากทำอะไร ซึ่งกิจกรรมจะต่างกันออกไป
อยากทำไหม
อยากทำ อยากทำแบบพี่นี้ไหมคะ อยากทำ อ่าอยากทำอยากทำส้มตำอยากทำอะไรอีก อยากทำไก่ย่าง อยากทำไก่ย่างด้วยอ่าอยากทำอะไรอีก
ในการทำโปรเจกต์ของตัวเองนี้ครูก็จะเป็นคนที่คอยชี้แนะนะคะให้กำลังใจและเป็นที่ปรึกษาว่าข้อมูลนี้หนูจะเอามาจากตรงไหนจะสังเกตว่าเด็กมีความสุขมากขึ้นเด็กจะกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะรู้จักคิดมากขึ้นแล้วเด็กเนี่ยพูดในที่สาธารณะได้ดีขึ้น
ช่วยกันคิดนะคะว่าระหว่างข้อดีกับข้อเสียของการไว้ผมตามใจชอบหรือตัดผมตามระเบียบของกระทรวงเนี่ยลองมาคิด หลายๆมุมนะคะเอาข้อดีก่อนช่วยกันบอกมาคนละข้อสิลูก ข้อดีของการไว้ทรงผมอย่างเสรี
ครูอภินันท์ศรีสัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี นอกจากจะปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนให้นักเรียนค้นคว้าเรื่องที่ตนเองสนใจแล้ว ยังนำแนวคิด PLC มาใช้สร้างวงแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของครู และร่วมกันแก้ปัญหาด้านต่างๆของนักเรียน
มากเลยคือนักเรียนส่วนมากเนี่ยที่เข้ามาเรียนกับเราปีนี้นะคะร้อยละ หกสิบกว่าเชื่อไหมคะไม่ชอบอ่านหนังสือเย็นหลังเลิกเรียนเราก็มาตั้งวงคุยกันในประเด็นปัญหาแล้วก็นำปัญหาต่างๆที่คุยในวงแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยมาใช้วางแผนกลยุทธ์ฉบับปัจจุบันที่ใช้ในการพัฒนาโรงเรียนต่อไปดีตรงที่แทนที่จะมีความรู้ความเข้าใจจากครูคนเดียวเนี่ยเราก็ได้มารวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนกับครูท่านอื่นๆเนี่ยเรื่องการพัฒนาเด็กหรือปัญหาของเด็กเนี่ยเรามาตัดสินอะไรอยู่คนเดียวโดยที่ขาดองค์ความรู้โดยรอบขาดพันธมิตรขาดเพื่อนร่วมคิดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ครูสายันโพสีทอง ครูชำนาญการ โรงเรียนเลาขวัญ ราชบำรุง อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี สอดแทรกวิชาภาษาไทย และวิชาแต่งกลอน โดยใช้เพลงพื้นบ้านเป็นสื่อการเรียน สร้างกิจกรรม ฝึกให้นักเรียนรู้จักคิด และสามารถแต่งกลอนได้ด้วยตัวเอง
หลังจากนำวิธีการนี้มาใช้แล้ว เด็กกล้าแสดงออกมากขึ้น เพราะในกระบวนการเรียนรู้เด็กมีส่วนร่วมตลอดเวลา แล้วพอไปเรียนวิชาอื่น หรือว่าไปทำอย่างอื่น หรือไปพูดอะไรเงี้ยเขาจะพูดได้คล่องขึ้น เพราะว่าเขาจะมีคลังคำในสมองเนี่ยมากขึ้น กระบวนการคิดจะหลากหลายขึ้น ยืดหยุ่นขึ้น
ทางด้านครูภัทรนันท์เพิ่มพูน ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านเขานางสางหัว อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ได้นำกระบวนการสร้างชุมชนเรียนรู้สำหรับครู ไปประยุกต์ใช้ในโรงเรียน โดยการชักชวนชุมชน ผู้ปกครอง คุณครู และนักเรียน มาร่วมเสวนา ตั้งหัวข้อในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เรื่องการพัฒนาโรงเรียน และร่วมกันสร้างฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเจ็ดฐาน เพื่อให้เด็กได้ใช้เป็นฐานการเรียนรู้แบบบูรณาการ ในเรื่องการทำเกษตรแบบพอเพียง และเมื่อเด็กเสร็จจากกิจกรรมแต่ละครั้ง ครูก็จะตั้งคำถามว่า วันนี้เด็กๆได้อะไรบ้าง ซึ่งกิจกรรมการเรียนในลักษณะนี้ ถือเป็นการเริ่มต้นให้เด็กได้เรียนรู้ ฝึกทักษะการทำงานร่วมกัน ทักษะการสื่อสาร การปรับตัวเข้าหากัน ภาวะผู้นำและความรับผิดชอบอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ว่าเราก็เอาแนวคิดการใช้ PLC เนี่ยเปลี่ยนเนี่ยโดยเราก็นั่งตั้งวงคุยกันว่าคุณครูเนี่ยการเรียนการสอนเราเป็นยังไงกันบ้างเราก็ใช้หลักที่เราสอนอยู่หรือแนวอะไรเราก็เลยยอดถามความคิดคุณครูบอกวิธีการนี้ก็ดีนะวิธีนู้นก็ดีจนเราก็มาเสริมโดยการเอาคำว่าการสอนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดคุยให้ครูฟังคุณครูก็ค่อยเข้าใจเสร็จก็คุณครูก็ไปทดลองส่วนของเด็กเด็กเราก็คือขบวนการ ที่เห็นชัดที่เราภูมิใจก็คือการทำบ่อแก๊สชีวภาพนะคะตัวนี้มันได้จากกระบวนการที่พาคุณครูไปไปเติมเต็มในการเรียนรู้ด้วย PLC ในวงอื่นๆที่ในจังหวัดเขาจัดเนี่ยเขาก็มาพูดคุยกับเด็กๆวางแผนตั้งวงกับเด็กๆแล้วก็หาวิธีการว่าทำบ่อแก๊สยังไงเด็กก็ได้วิธีการพูดฝึกทักษะการพูดฝึกทักษะการคิดอะไรไปในขบวนการทั้งหมดเลยในขณะเดียวกันเราก็ ก็ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะส่วนของผู้ปกครองนะคะที่เรารู้สึกภูมิใจก็คือว่า PLC เนี่ยมันน่าจะสะท้อนไปถึงว่าลาเรามาประชุมกับกรรมการสถานศึกษาบ้างประชุมเครือข่ายผู้ปกครองเนี่ยเราก็ใช้วิธีเนี่ยเราจะถามว่าท่านผู้ปกครองคิดยังไงกับโรงเรียนมีวิธีอะไรช่วยกันพัฒนาโรงเรียนเชื่อว่าผลสะท้อนที่เอากระบวนการแลกเปลี่ยนมาใช้เนี่ยเขาได้คิดเขาได้เห็นความสำคัญของของการอยู่ร่วมกันได้เห็นว่าตัวเองมีประโยชน์ตัวเองสามารถมาช่วยโรงเรียนได้อย่างไรเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันแกนนำครูสอนดี และครูจิตอาสาที่ได้นำแนวคิดเรื่องโครงงาน และการพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไปสร้างเครือข่ายครูสอนดี ครูดีในพื้นที่ และสร้างชุมชนการเรียนรู้สำหรับครูในหลายๆสถานศึกษา ยังคงมีการประชุม พบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะที่เป็นทางการและการพูดคุยเป็นการส่วนตัวในแต่ละสถานศึกษาเอง และขณะนี้ได้พยายามดึงเอาภาคีอื่นๆมาร่วม ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มหาวิทยาลัย ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอื่นๆ เพื่อช่วยในการส่งต่อแนวคิดพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขยายแนวคิดการสร้างชุมชนการเรียนรู้สำหรับครูไปยังสถานศึกษาอื่นๆต่อไป
เราตั้งใจไว้ว่า สาม เดือนครั้งแกนนำครูสอนดีเนี่ยขอให้ส่งรายงานสั้นๆความเคลื่อนไหวขึ้นมาว่าแต่ละคนได้ขับเคลื่อนไปถึงไหนแล้วมีผลงานออกมาอย่างไรบ้างนะครับก้าวต่อไปก็คือเราคงให้แกนนำเราเนี่ยขยายงานขยายแนวความคิดเรื่อง PLC เรื่องชุมชนแห่งการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับให้มากขึ้นเรื่อยๆ